ขออนุญาตขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ ท่านแรกคุณพลัฏฐ์บุญพลอยเลิศผู้ก่อตั้งแบรนด์ KEAPAZ นะครับ และท่านที่ 2 คุณวิยดาโค้วศานติ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ SFTS ครับ พี่พลัดสวัสดีครับ พี่วิยดาสวัสดีครับ เชิญเลยครับผมได้ครับ ครับ พี่หน้าตาดูง่วงมากพี่ตื่นแล้วใช่ไหมครับพี่แซวเล่นนะครับพี่ครับ แล้ว
บรรยากาศมันน่านอน
อ๋อยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันเป็นเย็นวันอาทิตย์นะครับพี่เราก็จะต้องแบบพยายามจะคุยกัน relax relax นิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองพูดเช็คใหม่ว่าได้อยู่ใช่ไหมครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับโอ้ทั้งสองท่านเอาแพ็คเอา product มาด้วยก็คือ ใบที่พี่เขาใส่อยู่ตอนนี้นี่ โหถ้าพี่ไม่บอกตอนแรกนี่ผมก็ไม่แน่ไม่รู้เลยนะว่านี่ไม่ใช่แบบหนังจากวัว นี่เป็นแบบเป็น KEAPAZ นะ และนี่ก็คือจาก Material ขออนุญาตเริ่มต้นจากพี่พลัดแบรนด์ KEAPAZ ก่อน อยากให้แนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์แนะนำแบรนด์ของตัวเองครับพี่ครับ
KEAPAZ เนี่ยจริงๆมัน เริ่มต้นมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับแต่จริงๆมันเริ่มต้นจากการไม่มีอะไรของผมก็คือ การหมดตัวนะครับคือมัน เราต้องคิดแล้วว่าเวลาหมดตัวเนี่ยชีวิตมันเป็นยังไงแล้วเราจะทำยังไงให้มันกลับมามีก็เลยต้องคิดในเรื่องของก็เราในเชิงการตลาดมันก็คือคิดในแง่ของการทำอะไรที่คนอื่นยังไม่ทำเราจะได้ไม่มีคู่แข่งแล้วก็สามารถที่จะแทรกตลาดไปในนั้นได้เราก็มานั่งคิดว่าช่วงนั้นเมื่อ
ครับ อืม ครับ
20 ปีก่อนเนี่ย ตัว วัตถุดิบจากธรรมชาติที่เราจะนำมาใช้เนี่ย
ครับ
มันยังไม่ได้บูมขนาดนี้มันเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนผมคิดว่าปีนี้เป็นปีที่ผมคิดว่าผมโตที่สุดแล้วนะกำลังโตที่สุดแล้วจากการที่มีแบรนด์มูจิเข้ามากำลังที่ดีไซน์งานกันแล้วก็อย่าง
อืม ครับ โอ้ ครับ
ยากิกรุ๊ปที่จะส่งตลาดอเมริกาแล้วก็ทางเจโทของรัฐบาลญี่ปุ่น
ครับ อืมอืม
กำลังติดต่อเพื่อให้เราเป็นสตาร์ทอัพที่จะไปร่วมลงทุนกับญี่ปุ่นนะครับ
โอ้ ครับโอ้นี่คือจากจุดเริ่มต้นของพี่ที่เมื่อกี้พี่บอกคือตั้งแต่ปี 40 ต้มยำกุ้งใช่ไหมที่พี่บอกว่าหมดตัวเลย
หมดตัวจริงๆอ่ะมีคอนโดสองหลังก็หมดคอนโดแถวสีลมนี่ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ยังมีรถเกือบหมดอ่ะผมคิดว่า
ค่ะ ครับ ครับอืมอืม
จากที่ ยังไงอ่ะต้องกินเรียกว่ากินเลยนะครับไข่ดาววัน
ครับ
ละใบอ่ะนะครับนะทอดไข่ดาวกินกับข้าว
ครับ อืมอืม
เวลาขึ้นรถเมล์ที่เสียแค่3 บาทอ่ะสัก2
ครับ
กิโลผมใช้เดินเอาอ่ะ
อืมอื
มันลำบากขนาดนั้นเลย
ครับ
จากที่ตัวเองเคยมีมากๆอะครับ
แล้วก็นำมาสู่แบรนด์เดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดอีกทีนึงว่าเฮ้ยพี่จากจุดไหนที่เริ่มกลับมาทำแบรนด์แล้วผมว่าพี่เป็นผู้มาก่อนการอ่ะเพราะว่าในยุคก่อนหน้านี้ไอเขาเรียกว่าอะไรไอ vegan leather เนี่ยมันไม่เคยอยู่ในเรดาร์ของคนอื่นมาก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะเรื่องนี้กันขออนุญาตตาของคุณวิยดาต่อเล่าให้ฟังถึง แบรนด์ของตัวเองจุดเริ่มต้นของแบรนด์ครับผมเชิญครับ
ค่ะ
ครับ
SFTS นี่ ทำมาจากขยะทะเลค่ะ
ครับ
คือจุดเริ่มต้นที่ทำก็คือ ลูกชาย
ครับ
พาเขาไปเดินเล่นริมทะเล
ครับ
แล้วก็เจอขยะทะเลอยู่บนชายหาดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็
ใกล้ใกล้ปากนิดนึง
ค่ะ
ลูกชายพาไปเดินเล่นแล้วเราไปเจอขยะริมทะเลตอนนั้น
พาลูกชายไปเดินเล่นค่ะ
ครับอืมอืม
แล้วทีนี้ มีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าชายหาดเรามีขยะเยอะอย่างเงี้ย
อืมอืม
ในอนาคตลูกชายเรา หรือว่ารุ่นต่อไปเนี่ยก็จะ ลำบาก
ครับ
เลยคิดว่าสิ่งที่ มันเป็นขยะเนี่ยเรา
อืมอืม
เอามาทำอะไรได้บ้างก็ลองทำเป็นกระเป๋า
อืม ครับ
ซึ่งมันเป็นของที่เราใช้ได้แล้วก็เอามาใช้ใหม่ได้
อืม ครับ
ตลอดอย่างเงี้ย
แล้วคนก็ซื้อใหม่ตลอดด้วยใบเก่ายังอยู่แต่คนก็ซื้อผมเป็นต้นนะครับน่ารักมากนะครับก็ขยะในทะเลทางในทะเลในที่นี้ที่เราเจอคืออะไรบ้าง
มีเศษอวนเศษเชือก
เศษอวนครับ
ลูกทุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อนี่ก็คืออวนเชือกแล้วก็ลูกทุ่นต่างๆนานา
ใช่ค่ะ ใช่รองเท้าแตะไฟแช็ก
รอง รองเท้าโอ้รองเท้าแตะไฟแช็กคือทุกอย่างเลยสิถ้าเกิดเราพูดเราคือแบบอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นอ่ะเราสามารถมาแปรรูปมา
เยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
upcycle มันได้เราเอามาทำหมดเลย
ใช่ upcycling ค่ะ
upcycling ครับอืม
ค่ะ มันเป็นขยะที่แบบมันมีสีสันของมันแล้วเราก็แบบรู้สึกว่า
ครับ
นึกจินตนาการ ใต้ทะเลอะ
ครับ
พวกปะการังพวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะความสวยงามของมัน
อืมอืมอืม ครับ อืมก็เลยนำมาซึ่งการดีไซน์ pattern เหล่านี้
เราก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราเอาศิลปะและก็วัฒนธรรมมารวมอยู่ด้วยกัน
ครับ พอเล่าให้ฟังได้ไหมว่าตอนนั้นทะเลเนี่ยที่ชายหาดไหนจังหวัดไหนครับผม
กระบี่ค่ะ
ก็ที่กระบี่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหจุดเริ่มต้นก็คือนี่ก็คือจากที่เราเห็นจากที่ชายหาดที่กระบี่
จังหวัดกระบี่ ใช่ค่ะ
ครับ
คือชายหาดมันควรจะสวยงามเพราะว่ากระบี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย
ครับ อืม
เราก็แบบ มันต้องเป็นแรงกระตุ้นให้ช่วยกันดูแลช่วยกันเก็บด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ SFTS Safe from the Sea
Souvenir from the sea
Souvenir from the Sea เป็นของฝากของที่ระลึกจากทะเล
ค่ะ จากทะเล ค่ะ
อันนั้นผมพอฟังแล้วพอนึกภาพ
ค่ะ
KEAPAZ เนี่ยแหละครับ ผมไม่ get เลยว่าชื่อแบรนด์พี่แบบลึกลับมากเลยเล่าให้ฟังหน่อยครับพี่บัตร
ชื่อแบรนด์จริง ๆ เลยเนี่ยนะครับ
อืม
มันย่อมาจาก ตัวอักษรของคนในครอบครัว
อ๋อ
แต่มันมาเรียงแล้วมาพ้องกับคำเป็นภาษาในสแกนดิเนเวียนะครับ
ครับ
แปลว่าความว่างเปล่า ความว่างเปล่า
โอ้
มันมาจากเราก็เลยคิดว่าส่วนงานของเรามันมาจากความว่างเปล่ามาจากศูนย์หรือมาจากสิ่งที่น้อยที่สุดใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ
จากธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันก็เหมาะกับเราดีอะครับ
อืมอืมอืม อืม product ของพี่พอตอนนั้นเราเริ่มมาทำแล้วเราเอาจากความว่างเปล่าคือผมใช้ว่าเอามาจาก waste ได้ไหมแล้วเอามาเปลี่ยนได้ยังไงตอนนั้นเล่าให้ฟังหน่อยว่าเอา product เราคืออะไรแล้วเราเอามาจากไหนมาแปลงมาเป็นอะไรครับพี่
ถ้าเล่าย้อนไปนี่มันยาวนานแต่สั้น ๆนะครับว่าจากที่ผมแบบเหมือนล้มละลายแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ผมก็คิดว่าเอ๊ะ เกือบ10 ล้านที่ผมหายไป
อืมอืม
ผมตอนนั้นผมถือว่าตัวเองนี่ก็โอเคนะครับ 20 ปีก่อนผมเงินเดือนเดือนละแสน เป็นผู้จัดการบุคคล
อืม
ของบริษัทญี่ปุ่นอยู่ แต่เดือนละแสนผมปีละล้าน
อืม
กับหมดไป10 กว่าล้านเนี่ย
ครับ
เป็น10 กว่าปีนะกว่าผมจะได้มันคืนมา
อืม ครับ
ทำยังไงดี ผมก็เลยลองคิดประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่นะครับ โดยนำต้นหญ้าซึ่งคนเขายังไม่ได้ใช้ ผมคิดว่าเนี่ยศูนย์จริง ๆไปเก็บข้างทางแล้วมาออกแบบ
อืม ครับ
แล้วผมก็นำไป นำเสนอ ซึ่งปกติตอนที่ผมอยู่ในคือบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยผมคุ้นเคยกับตลาดญี่ปุ่นอยู่ด้วย ตลาดส่งออกอยู่ด้วย
ครับ
ผมก็เลยไปนำเสนอ ผมจำได้เลย ผมค่อนข้างรู้สึกอยากจะพูดถึง 2 บริษัทนี้ที่ให้โอกาสผมนะ
ครับ
ผมทำเป็นแพ็กเกจถ้วยที่ปั้นจากต้นหญ้ามาเนี่ย
อืม
ไปนำเสนอ บริษัทจุฬาอุตสาหกรรมนะครับ กับบริษัทพอสเปอร์จุฬาอุตสาหกรรมเขาทำสบู่ส่งอเมริกาอยู่แล้ว
ครับ
แล้วผ่านไป 2 เดือนผมบอกเออพี่ช่วย เนี่ยเป็น packaging ลองนำเสนอให้ผมทีเขานำไปเขาผ่านไป 2 เดือนเขาโทรกลับมาน้องเข้ามาคุยหน่อยพี่มีออเดอร์ให้ตอนนั้นผมก็คิดว่าอู้หรอเร็วดีเนาะอาจจะได้สักพันสองพันใบผมดีใจแล้ว
โอ้ ครับ อืม ครับ
แต่พอไปเจอปุ๊บ เขาบอกน้องออเดอร์ที่ได้จากอเมริกาเนี่ยมีแบบเดียวเองที่ได้
อืม
แต่ที่ได้คือ 76,500 ชิ้น
<laughs>
ตอนนั้นผมยังไม่มีโรงงาน
ครับ
ไม่มีคนงานเพราะผมออกแบบจากคอนโดที่ผมอยู่นะครับ
อืมอืม ครับ
ผมรู้สึกโอ้โหผมดีใจมากนะ แต่ผมก็กลัวว่าแล้วผมจะหาคนงานจากไหน
อืมอืม
จากอะไร
ครับ
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่มันยิ่งใหญ่ แต่รู้สึกว่ามันทุลักทุเลกว่าจะจบออเดอร์ตรงนั้น
ครับ
3 เดือนนะครับ จบออเดอร์
อืม
แต่มันก็ผ่านไปออเดอร์ที่ 2 เข้ามาก็คือบริษัทพอสเปอร์มันน้อยลงใช่ครับ แต่เราผ่านที่มันยากมาแล้วอ่ะมันก็เลยดูง่ายขึ้น
อืมอืม
ได้ออเดอร์มาอีก 36,500 ชิ้น ตลาดอเมริกาเหมือนกัน
ครับ
นั่นคือจุดเริ่มต้นของงาน packaging ที่ทำจากต้นใบไม้ใบหญ้า
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ได้มาคือการได้ไปคุยกับคนหรือบริษัทต่างๆเนี่ย
ครับ
เขาจะมีคำแนะนำต่างๆว่าพี่อยากได้นั่น พี่อยากได้นี่
อืมอืม
แล้วเราก็มาปรับเปลี่ยนเราคิดว่าการเอาใจลูกค้าน่ามาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ อืมอืม
ก็พยายามทำตามที่เขาบอก มันก็พัฒนาเรื่อยๆ จากบอกว่าเอ้ย packaging สำเร็จแล้ว น้องออกแบบเป็นแผ่นกระดาษได้ไหมมีลายใบไม้ลายหญ้าเนี่ยเดี๋ยวพี่มาออกแบบเองใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เราก็เริ่มทำจากการเป็นกระดาษ paper ที่เขาจะไปออกแบบ packaging แล้วมันก็พัฒนามาเรื่อยจากจนมาเจอลูกค้าที่อยากได้บอกอยากทำให้เป็นแผ่นหนังแผ่นที่เอามาทำอะไรได้มากกว่าแค่แพ็กเกจจิ้ง
อืม อ๋อตอนแรกจากกระดาษเท่านั้นเลย
จากกระดาษเท่านั้นเลยนะครับ
ครับแล้วมาสู่แผ่นหนังแล้วแต่ว่าวิธีการคิดหลังจากนั้นมันการทำให้
ฮะ
หญ้ากลายมาเป็นกระดาษกับหญ้ากลายมาเป็นแผ่นหนังอ่ะ
ก็
มันไม่เหมือนกันแล้วนะ
ใช่ครับแต่เราก็เลยลองมาทำดูว่าจะทำยังไงให้มันแข็งแรงพอที่จะไปเป็นแผ่นหนัง
ครับ
แล้วให้เขาไปตัดเย็บแล้วใช้คงทนได้
อืมอืม
โอ้พิสูจน์มาหมายถึงเราก็ลอง test นู่น test นี่มาเรื่อยๆจากตอนแรกเราอาจจะใช้สารเคมีเพื่อให้มันแข็งแรงหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ลูกค้าก็จะปรับเปลี่ยนมาเรื่อย
อืม
อยากได้เป็นงานธรรมชาติละทีนี้มันก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็น vegan leather จากที่แต่ก่อนเราใช้เกือบ 100% ในการที่เอา PU มาเคลือบเอาอะไรต่ออะไรที่เป็นสารเคมีมาเคลือบ
ครับอืมอืม ครับ
จนปัจจุบันที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยกำหนดไว้เลยว่า ขออยากได้งานที่ 80% มาจากวัตถุดิบธรรมชาติ
อ
ตอืนนี้ 3บริษัทนี้มันเขาถึงเริ่มเข้ามาจากที่เราอาจจะเป็นแค่เป็นแผ่นพลาสติกแผ่น
ม
PVC แผ่น PU ที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ก็เลยนำมาสู่ KEAPAZ ในปัจจุบันที่เป็น vegan leather ขอกลับมาที่พี่วิดาบ้าง อยากให้เล่าให้ฟังถึง product ของพี่วิดาเพิ่มเติมครับผม
ค่ะ
ครับ ช่วยเล่าให้ฟังเพิ่มเติมหน่อยเกี่ยวกับแนวคิดการที่ไล่มาจนถึงทุกวันนี้เสียงตอบรับผลตอบรับตอนแรกที่ทำกลายมาเป็นแบรนด์ SFTS ได้ยังไงครับผม
ค่ะ
อืม
ตอนแรกก็ทำใช้เองนี่แหละค่ะแล้วก็ให้เพื่อนๆใช้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืม
แล้วพอ ทำมาเรื่อยๆก็แบบเหมือนโพสต์ใน Facebook หรือว่าเพื่อนๆสะพายไปแล้วมีคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเฮ้ยอันนี้ทำจากอะไรแปลกดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ก็กลายเป็นว่าเล่าให้ฟังพอเล่าให้ฟังก็มันมี story ของมัน
ครับ
ว่าเป็นทำจากขยะทะเลนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบ
อืม
ให้ความสนใจมาเรื่อยๆค่ะ
ครับ เราก็เลยเริ่มแพร่หลายเพิ่มมากขึ้นแพร่หลายเพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะ คือ
แล้วมันเริ่มที่จะแบบดังเนี่ยคนภายนอกมาเริ่มซื้อเนี่ยคือเริ่มจากสร้างเพจอย่างนี้เหรอหรือว่ายังไงครับ
คือ มันเป็นของฝากจากทะเลใช่ไหมคะ มันเป็นของที่ระลึก
ครับ
และทีนี้ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม
ทททค่ะ
ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เลยเห็นคุณค่าของกระเป๋า
อืมอืม ครับ
ว่ามันเป็นของฝาก ที่ ช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม
ด้วยดูแลเรื่อง ชายหาดหรือทะเลอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
เขาก็ มี เอาไปทำเวิร์กช็อป
อืม
ให้คนทั่วไปได้รู้จัก
ครับ
SFTS ว่ามาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็กลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ
อื มพอเราได้ผ่านมาจนถึงจุดนี้เรายังไม่ได้พูดถึงมุมส่งออกนะเพราะผมเข้าใจว่าของ SFTS เนี่ยตอนนี้ ก็มีมุมเรื่องของการส่งออกที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันเอามาจุดนี้ก่อนว่า พอเราจะเปลี่ยนจากขยะจากทะเลหลายๆคนโอ้ยขยะความสะอาดเราทำให้ผู้บริโภคเนี่ยยอมรับ ในตัวสินค้าของเราเนี่ยได้ยังไงครับพี่ครับ
มันใช้งานได้จริงค่ะ
ใช้งานได้จริง
ค่ะ
ครับ
ใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้ได้ทนแล้วก็ใช้ได้ตลอดเวลา <laughs> ใช้ได้เรื่อยๆเลยค่ะเพราะว่าอวนถึงแม้ว่ามันจะเป็นอวนที่หมดอายุการใช้งานของการจับปลาแล้ว
ครับ
แต่ว่าในการใส่ของหรือว่าการที่จะสะพายไปไหนหรือว่าใช้มันยังมีความทนทาน
ครับ อืม อืม
แล้วก็ใช้ได้ตลอดค่ะ
ครับ คนที่ซื้อส่วนใหญ่ในตอนนี้เป็นชาติไหนเป็นหลักครับ
มีทั้งจีน
ครับ
ฝรั่ง
ครับ
แต่ที่ เยอะจริงๆเลยก็คือคนไทยบ้านเรานี่แหละค่ะ
คนไทยบ้านเรา
ใช่ค่ะคือเขาเห็น
โอ้
คือบางคนอ่ะเขา บางทีเขาเห็นกระเป๋าแล้วก็แบบมี story เขาชอบเรื่องราวของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ไปเก็บขยะเองนะแต่ว่า
อืมอืม ครับ
สิ่งที่เขาเอาไปสะพายอยู่เนี่ยเป็นการช่วยอีกทางหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อื มโอ้โหผมว่ามันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกดีนะว่าเราแบบแปลจากสิ่งที่ก่อนหน้านี้ทุกคนจะทิ้งเลยอ่ะมันเป็นขยะโกยทิ้งเลยอ่ะแล้วกลับกลายมาเป็นมูลค่าที่คนอยากจะเอามาใช้เพราะ
ใช่ค่ะ
value ในตัวของลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยเขาได้ช่วยอะไรสักอย่างในกับสิ่งแวดล้อมในโลกใบนี้เนอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มันเริ่มจากครอบครัวตัวเองด้วยว่า
ครับ
ขยะในบ้านเราเนี่ย มีอะไรที่เราเอากลับมาใช้ใหม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการเอาของเก่ากลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ
ครับ อื ม
เป็นการ ก็เรียกว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยค่ะมันไม่ใช่แค่กระเป๋าที่เอาไว้ใส่ของแต่มันเป็นของที่ทำให้ทุกคนใส่ใจด้วยค่ะ
ครับ ครับ อืม แล้วพี่วิดา เราจบมาทางแบบดีไซน์ไหมหรือเราทำงานทางด้านดีไซน์มาโดยตลอดด้วยไหม
คือก่อนที่จะ ย้ายไปอยู่กระบี่เป็น graphic design ค่ะ
ครับ อ๋อดังนั้นเราก็เลยรู้ว่าเราสามารถดีไซน์ได้ระดับหนึ่งอยู่เพราะผมรู้ว่าถ้าเป็นผมเนี่ยที่ไม่มีหัวทางด้านดีไซน์เนี่ยผมมันคงไม่สามารถที่จะแบบอะไรอย่างนี้ได้เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่
ใช่
upcycling ที่เอา waste มาแล้วดีไซน์กับมันแล้วมันดูมี story เรื่องราวในตัวมันเนาะ
ค่ะก็มันจะมีเรื่องสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมา
ครับ อืม
วางเป็นชอบ
เรื่องทั้งผ้าเรื่องทั้งทุกอย่างด้วย
ใช่ค่ะผ้า
ครับ
ส่วนผ้าที่เราใช้ก็เป็นผ้าจากโรงงานที่ เป็นปลายม้วนผ้าที่เขาตัดทิ้งอะค่ะ
อ๋อครับ
เราไม่ใช่ของใหม่
อ๋อไม่ได้ใช้ของใหม่ด้วยเช่นเดียวกันผ้าก็คือเป็นปลายม้วนอ๋อก็เป็น
ใช่
waste ของโรงงานต่อด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เราจะเอาของที่ ไร้ค่าแล้วเรามาทำใหม่ได้
ครับ อืม
ค่ะ
ครับกลับไปที่พี่พลัดบ้างเล่าให้ฟังถึงปัจจุบันเอานี้ก่อนเราทำพอตอนเป็นหนังเราทำให้ลูกค้ายอมรับได้ก็คือว่าเราเริ่มที่จะเปลี่ยนมาเป็นวีแกน100%เราไม่ได้ใช้เคมีแล้วเราเริ่มที่จะบอกว่าเราเอาทุกอย่างมาเป็นสูตรที่ให้กลายมาเป็นความรู้สึกเหมือนหนังจริงๆแล้วณตอนนี้ ตอนที่ญี่ปุ่นอย่างมูจิเนี่ยเขาเข้ามาติดต่อเนี่ยเราเริ่มรู้จักเขาได้ยังไงแล้วเราเข้าสู่มูจิได้ยังไงครับพี่ อืม
จริงๆแล้วนะครับส่วนของมูจิเนี่ยนะครับพอดีผม
อืม
ตัวที่ผลิตสินค้าให้ทางมูจิก่อนแล้วเนี่ยนะครับเมื่อ
ครับ
3 ปีที่แล้วก็เข้ามาติดต่อว่าทางมูจิต้องการผลิตภัณฑ์ที่เน้นไปทางแนวทางธรรมชาติมากขึ้น โดยเขายกตัวอย่างว่าผ้าที่ต้องใช้ให้มูจิเนี่ยต้องเป็นผ้าประเภทไนลอนหรือโพลีเอสเตอร์ที่รีไซเคิลแล้วเนี่ยเขาอยากได้อะไรที่เป็นธรรมชาติมากกว่านั้นที่นำมาขึ้นนะครับ
ครับ
เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ก็มีการติดต่อส่งแบบส่งลายเพื่ออะไร test กันมาต่อ 3 ปีที่ผ่านมาหมดเงินก็พอสมควรนะครับ จนกว่าจริงๆแล้วทางมูจิเนี่ยเราเพิ่งตอบรับแล้วออกแบบดีไซน์ทั้งหมวกทั้งกระเป๋ากันใหม่เนี่ยเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนี่เอง 3 ปีที่ผ่านมาเป็นการเรื่องที่ต้องทำตาม standard ที่ทางมูจิเขากำหนดขึ้นมันยากมากนะคือถ้าทนไม่ไหวก็คงจบไปแล้วเหมือนกันนะครับ
โอ้ ครับ ครับครับ
แต่ส่วนของทางยากิกรุ๊ปเนี่ยเขาติดต่อเข้ามาเองว่าตลาดอเมริกามันกำลังโตในส่วนของการที่
ครับ
vegan leather นะครับแล้วก็ดีลกันมาในส่วนนี้เพิ่ง
อืม
2-3 เดือนแต่ที่คุยกันคือ พร้อมที่อยากจะลงออเดอร์เนี่ยค่อนข้างอยากจะให้เรียบร้อยภายในปีนี้นะครับ ส่วนเจโทกรุ๊ปนี่ เกิดจากการที่ทางเจโทกรุ๊ปผมไปออกงานบูธที่เกี่ยวกับงานนวัตกรรม แล้วเจอกับทางเจโทนี่คือเป็นของรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ดูแลเรื่องสตาร์ทอัพของญี่ปุ่นอยู่
อืม
เข้ามาบอกว่าตัวนี้ขายในญี่ปุ่นได้แน่นอน ผมพอดีเห็น product ผม
อืม
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปหาคนที่อยากร่วมลงทุนที่ญี่ปุ่นให้เรา แล้วตอนนี้ก็คือมีการซูมคุยกันว่าจะทำยังไงกันในส่วนที่จะเริ่มต้นเพื่อ ให้สามารถที่เปิดตลาดในญี่ปุ่นได้ครับ
อืมตอนที่เขาบอกว่าของเราขายได้ญี่ปุ่นได้แน่นอนเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าอะไรครับดีไซน์เหรอหรือ texture หรือความรู้สึกหรืออะไรครับพี่
เขา อาจจะเพราะชอบ ตัวที่เขาชอบนี่คือตัวผักตบที่เรา declare ไว้ว่ามันเหมือนเราช่วยในการที่จะ
อ๋อ
กำจัดปัญหาที่ตอนนี้ผักตบมีทั่วโลก แล้วเขามองภาพว่าดีไซน์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันใกล้เคียงกับตลาดญี่ปุ่น
ครับ
แล้วมั่นใจว่าคนญี่ปุ่นชอบเหมือนเขา อันนี้เขาเพราะว่าเขามาจากตัว
อืม
เรียกตัวคนที่มาคุยนี่เขาเป็นสตาร์ทอัพของญี่ปุ่นอยู่ก่อนแล้วแล้วก็
โอ้ครับ
ส่วนที่เขามาดูแลเนี่ยเหมือนดูแลแทนรัฐบาลญี่ปุ่น นะครับเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขามั่นใจ
อืม ครับคุณพลัดจบมาทางด้านแบบ material หรือว่าจบมาทางด้านอย่างนี้โดยตรงไหมหรือว่า
จริงๆจบทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับ
เศรษฐศาสตร์โดยตรงเลยแสดงว่านี่คือแบบความพยายามลองผิดลองถูกลุยเองลุยเองมาจนถึงทุกวันนี้
มันมีหลายส่วนนะนอกจากเราชอบเองโดยส่วนตัวในเรื่องงานธรรมชาติแล้วมันก็มีแรงผลักดันของเรียกบอกว่าความล้มเหลวบ้างอะไรต่ออะไรทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องได้เราต้องได้ท่องอยู่อย่างนั้นแหละครับ
ครับ ครับ อืม ครับก็เลยเป็นแรงขับเคลื่อนของเราจนถึงทุกวันนี้นะ
ใช่ครับ
ครับกลับมาที่คุณวิยดา ตอนนี้เข้าใจว่าของ SFTS Souvenir from the Sea เริ่มที่จะไปต่างประเทศแล้วเราเล่าให้ฟังถึงจุดนี้ให้ฟังหน่อย ที่เริ่มมีตลาดต่างประเทศใช่ไหมเริ่มมีจะมีส่งออกมีต่างประเทศติดต่อมาครับครับ
ก็เริ่มจากการไปทำเวิร์กช็อปที่ญี่ปุ่นค่ะที่ลอนดอนแล้วก็ซิดนีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
เหมือนคนที่ญี่ปุ่นก็จะชอบเหมือนกันเขาบอกว่า
ครับ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยเรื่องงานประดิษฐ์เนี่ยญี่ปุ่นก็จะแบบเนียบมากก็จะแบบ
ครับ
แต่พอเขาเห็นของเราปุ๊บเนี่ยเขาก็แบบ แปลกใจว่าเอ้ยคิดได้ยังไง <laughs> เพราะว่าบ้านเขาก็มีอวนมีอะไรเขาก็แบบ
ครับ
ก็สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วพอเริ่มจากเวิร์กช็อปแล้วเขาก็ติดต่อกลับมาอย่างนี้แหละครับต่อติดต่อคุยกับเราต่อเนื่องมาอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะเหมือนบางที่อะค่ะบางที่ที่เขามีเรื่องทำประมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับอืม แล้วคือติดต่อให้เราไปช่วยทำเวิร์กช็อปเพิ่มหรือว่าเริ่มที่จะเป็นการสั่งผลิตหรือว่าอย่างนี้แหละครับ
ตอนนี้ยังค่ะยัง
อย่างอ่า
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเวิร์กช็อปนี้คือที่กระบี่หรือว่าภายในประเทศเรานี่แหละค่ะเรื่องทำเวิร์กช็อปจะเยอะ
ครับ โอ้ ครับ
ค่ะ
ก็คือหมายความว่าใครที่สนใจอยากที่จะมาเรียนรู้อันนี้เพิ่มเติมสามารถไปที่กระบี่ได้แล้วก็มีเวิร์กช็อปคอยเปิด
ใช่ค่ะ
อยู่เป็นประจำสำหรับคนที่สนใจได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลานานไหมสมมติว่าคนที่สนใจอยากที่จะไปเรียนเพิ่มเติมอะ
ไม่นานค่ะ
ไม่นานแต่
ค่ะ ประมาณ
<laughs> ผมเออ
คือเหมือนกับว่าเราจะเตรียม
ครับ
วัสดุเอาไว้ material ทุกอย่างเอาไว้แล้วทีนี้ก็
อืมอืม
เหมือนไปทำเวิร์กช็อปเนี่ย ตัวเองอยากดีไซน์กระเป๋าตัวเองแบบไหน
ครับ
ก็ไปตกแต่งได้เพราะเรามีขยะทะเลที่ว่าเตรียมพร้อมไว้ให้ตกแต่งออกแบบเอาไปใช้เองได้เลย
อื ม เอาไปใช้เองได้เลยแล้วก็ได้เห็นด้วยแล้วก็ได้เข้าใจถึงวิธีการในการทำเพราะว่าผมว่าตัวแหเชือกไหมนี่ก็คือเรามันถักเหมือนกับวิธีเดียวกับที่ประมงก็ใช้ทำจริงเลยอะครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เชือก อันนี้คืออวนที่แบบหมดอายุการใช้งานแล้วเราก็เอามาส่วนที่มันไม่ขาดอะค่ะเอามาทำเป็นลูกกระเป๋า
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีในส่วนของชุมชนที่อยู่ริมทะเล
ครับ
ก็ หามามีส่วนร่วมเรื่องการเก็บขยะริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มีชุมชนมีส่วนร่วมด้วย
ครับ อืม อืม
ค่ะ
ครับเราเดี๋ยวจะถามทั้งสองท่านเลยนะครับคำถามนี้ว่าทั้งสองท่านเนี่ยเรามองก้าวต่อไปของแบรนด์เราหรือว่าของสินค้าของเราผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก้าวต่อไปในอนาคตต่อจากนี้อย่างไรบ้างนะครับขออนุญาตเชิญคุณวิยดาก่อนไหม เอออืม
ก็ มีอยากจะผลิตให้มันหลากหลายมากขึ้นกว่านี้อะค่ะที่ทำจากขยะทะเลหรือว่าสิ่งของเหลือใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับอืมให้มีลายที่กว้างกว่านี้
ใช่ค่ะ
ใช่แต่ก็ยังจะโฟกัสที่เป็นขยะจากทะเล โดยเป็นหลักเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
ก็สมกับแบรนด์ Souvenir from the Sea จริงๆ
ค่ะ
ครับ
เราแบ่งให้ทุกคนได้ ได้ใช้
ครับ
แล้วก็ได้ช่วยกัน
ได้ช่วยกันครับพี่พลักครับเชิญครับ
ส่วนของผมใน ที่ผ่านมาในเรื่องของตลาดส่งออกเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็มองเพราะแต่ตอนนี้เฉพาะ3รายนี้เขาคำนวณกันแล้วว่า คงขยายต่อไม่ได้ในแง่กำลังผลิตเพราะเราเน้นไปที่งานที่ของเราเป็นงานหัตถกรรมใช้มือทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น
โอ้ครับ
ดูจากของมูจิหรือของเจโทที่กำลังจะไปอเมริกาแล้วถ้ามันไปได้อย่างที่วางแผนไว้เนี่ยคงตลาดตรงนี้เราคงในต่างประเทศเราคิดว่าเราพอแค่นี้ส่วนของการขยายข้างหน้าเนี่ยมันคงอีกสักพักหนึ่งทีเดียวนะครับแต่ส่วนตลาดภายในเนี่ยกำลังมองตลาดของการท่องเที่ยวอยู่
ครับ
ที่วางแผนออกแบบกับ
อืม
อาจจะมี หลายๆคนที่ดิวกันในนี้ด้วยนะครับว่าเจอเพื่อนใหม่อะไรเนี่ยว่าตลาดต่างประเทศอย่างทางใต้หรืออะไรผมมองว่ามันน่าสนใจกับตลาดท่องเที่ยวที่เราบอก
ครับ อืม
วางแผนอย่างหมวกใหม่หรืออะไรเนี่ยที่จะร่วมมือกันเพื่อพัฒนาต่อไปเพื่อโตไปด้วยกันนะครับ
อืม ทีนี้อยากให้ทั้งสองท่านช่วยแนะนำหน่อยว่าคนที่อยากที่จะเข้ามาเริ่มต้นทำธุรกิจหรือว่าสร้างผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยช่วยแนะนำหน่อยเพราะว่าผมก็มีเพื่อนหลายคนมากที่เขาอินเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากเรื่อง upcycling เรื่องทุกอย่างเขาอินมากแต่เขาไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเพราะว่าเขาแค่รู้สึกว่า เนี่ยตรงเนี้ยเขา ไปต่อไม่ได้อะเริ่มจากพี่พลัดก่อนละกันครับ
ผมง่ายๆเลยนะมองอะไรที่เราชอบและสิ่งหนึ่งก็คืออะไรที่ต่างกันในท้องตลาดที่มันยังไม่มีแล้วเราทำมันขึ้นมาเพื่อให้คนรู้สึกว่าเห็นแล้วมันรู้สึกว่าเรามองแล้วมันว้าวเลยแล้วบอกเหมือนผมเนี่ยเวลาแรกๆผมทำผมไปโชว์ที่ไหนมันก็ทุกคนบอกอุ้ยมีอย่างนี้ด้วยหรือนั่นประโยคที่บอกว่าถ้าเราทำให้เขาเห็นรู้ว่ามีอย่างนี้ด้วยหรือนั่นแหละคือสิ่งที่มันจะเป็นตลาดเข้ามายิ่งถ้ามันรู้สึกว่า
ครับ ครับ อืม
มันโดนคนมากๆเท่าไหร่เนี่ยมันพร้อมจะโตอย่างผมอะในผมเริ่มตอนที่มันยังไม่ได้โตมากแต่ตอนนี้ผมไปวางที่ไหนมันคือมีแต่คนเข้ามาหาเราแล้ว
ครับ อืมอืม
และอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่ผมคิดว่าผมโตได้เร็วที่จะ ผมเข้างานประกวดเยอะนะได้รางวัลเยอะเนี่ยการประกวดเนี่ยบางทีพอเข้าไปประกวดแล้วเรามันมีเกิดขึ้นในเว็บไซต์เนี่ย
ครับ อืมอืม
คนจะ search หาคำอะไรที่มันน่าใช่ไหม
อ่า
มันเหมือนโปรโมตตัวเราเองเรานั่งอยู่เฉยๆคนก็เข้าหาละเหมือนอย่างยากิกรุ๊ปหรือเจโทเขาเจอผมในเว็บไซต์ทั้งนั้นอย่างผมได้รางวัลนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยเขาเข้ามาแล้ว
ครับ อืมอืม อ๋อ ครับ
ในนั้นมันจะมี record อยู่แล้วเขาก็เลยเข้ามา
อืม
แนะนำให้เลยว่าถ้าเราทำอะไรไม่เหมือนใครประกวดมันเหมือนได้โฆษณาเหมือนอย่างเงี้ยนะครับเหมือนผมไม่ได้มาโฆษณาอย่างนี้นี่คือการตลาดอย่างหนึ่งของผมนะครับผมว่าแนะนำอย่างนี้แหละ
ครับ อืม ครับอืม ครับอืม โอ้
ง่ายๆเลย
คือประการแรกสุดต้องทำให้คนถามว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอประการที่สองคือคุณต้องกล้าที่จะออกไปแหละไม่ว่าจะเป็นการประกวดไม่ว่าจะเป็นการออกงานไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เพื่อทำให้คนเห็นสินค้าของคุณให้เยอะที่สุด
มั่น ในตัวสินค้าตัวเองด้วย
มั่นใจในตัวสินค้าคุณด้วยใช่เพราะผมเชื่อว่าทั้งสองคนมีความรักแล้วก็มั่นใจในตัวสินค้าและผมเชื่อว่าทั้งสองคนจะไม่ใช่สร้างผลิตภัณฑ์ที่แบบว่ารู้ว่ามันขายได้แต่ไม่ได้รักคือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทั้งสองคนรักจริงๆกลับมาที่คำถามเดิม <laughs> คุณวิยดาเชิญครับ
ก็จะออกคล้ายๆกันก็คือแต่ว่า
ครับ
ทำสิ่งที่ตัวเองมีความสุขค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดมันมีความสุขแล้วเราจะสามารถที่จะ ทำมันได้ทุกวัน
ครับ
แล้วก็จะคิดอะไรใหม่ๆได้อยู่เรื่อยๆ
อืม
ถ้าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำค่ะ
ต้องมีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะคำถามสุดท้ายแต่ละท่านละครับมองเทรนด์สินค้ารักโลก eco ในอนาคตต่อไปยังไงมองว่ามันจะเป็นแค่ แฟชั่นมาแล้วก็ไปเหมือนก่อนหน้านี้หลายครั้งไหมเพราะรอบนี้ผมดูเรื่องสิ่งแวดล้อมผมว่าไม่น่าจะมาแล้วไปแล้วล่ะดูซีเรียสกันมากแล้วก็ดู hardcore มากแล้วเรามองในเชิงของคนที่ทำธุรกิจในกลุ่มของสินค้าเหล่านี้เนี่ยยังไงบ้างเชิญครับผม
คือไม่ได้คิดว่ามันเป็นแฟชั่นหรือว่าต้องไปนำเทรนด์ไปไม่ใช่เป็นการ
ไปเกาะกับ
ตามเทรนด์หรืออะไรแต่เรา ไม่ตามใครเราทำของเราเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ตกเทรนด์ค่ะ
ครับ
ก็คือทำไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ รักมันทำมันไปเรื่อยๆไม่ต้องห่วงว่าเทรนด์จะมาหรือจะไปเพราะเรารักในสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับเทรนด์เลยค่ะ
อืม อืม
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้อง ตระหนักแล้วก็รู้กันอยู่แล้วว่าสิ่งนี้มันดีกับลูกมันดีกับโลกของเราอยู่แล้วค่ะซึ่งมันถ้าไม่ช่วยกันต่อไปมันก็จะลำบาก
ครับ อื ม มันก็จะใช่ เราจะ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องทำด้วยความยั่งยืนค่ะ
แยกกันหมด ครับอืม
และสำคัญกว่านั้นก็คือความสุขในการทำ
ครับความสุขในการทำและความยั่งยืนพี่คุณพลาย
ใช่
ก็คล้ายๆกันนะครับความสุขที่จริงๆแล้วเนี่ยผมมีส่วนหนึ่งที่คิดว่า
ครับ ครับ
อย่างปีที่แล้วผมออกงานเนี่ยผมไม่เคยมีคำว่าเจอคำว่ามีคำว่าผมเป็น FC คุณนะ FC Vegan Leather
อืม
นะครับเพิ่งได้ยินในการออกมาออกงานครั้งนี้ว่า
โอ้
เดี๋ยวมาเจอนะผมเป็นเหมือนกับ
FC
FC อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมว่าคนมันมากขึ้นเรื่อยๆมีความเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองรักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ อืม
มันก็เลยรู้สึกว่า มันเริ่มเติบโตมาเรื่อยๆเอาเทียบจากที่ผมบอกว่าเมื่อ 20 ปีก่อนผม เป็นคนนำนู่นนำนี่มาทำอะไรเงี้ยแล้วจากตรงนี้เนี่ยกลายเป็นผมมีเรียกว่าถ้าบอกว่าออเดอร์ที่กำลังจะมหาศาลในอนาคตเนี่ย
ครับ อืม
มันไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่าซึ่งผมว่าข้างหน้ามันก็ต้องเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยเพราะคนเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม ครับ
ผมคิดว่าแล้ววัยรุ่นสมัยใหม่หรือคนสมัยใหม่เนี่ย มีความเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติมากขึ้นด้วยนะครับ
อืมอืม อืม ยอดเยี่ยมมากนะครับบูธของทั้งสองท่าน อยู่ข้างในงานทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับอยู่ตรงไหนครับช่วยบอกหนะครับเดี๋ยวเผื่อเสร็จแล้วงานใครสนใจจะได้ไปชมครับ
D19 ค่ะ
B19
D19
D Dog นะครับ D19 นะครับแล้วของพี่พลัด
ผมจะ20 เนาะ <laughs> อยู่
อยู่ติดกันค่ะ
ติดกัน D19 ก็คือตรงเข้าไปเลี้ยวซ้ายแล้วอยู่ล็อตสุดท้ายเลยป่ะครับล็อตซ้ายสุดเลยนะครับเข้าไปอยู่ต้นๆเลยป่ะครับหรือว่าถัดไปหน่อยก็สามารถเข้าไปดูสินค้าของทั้งคู่ได้เพราะว่าสินค้าทั้งสองแบรนด์นี้นี่ผมว่าทั้งคู่เราจะเห็นว่าเขาเริ่มต้นจากความรักอะ
ติดกันอยู่ติดกัน เออ ใช่ใช่
ความพยายามความเนี่ยความที่เข้าใจว่าเฮ้ยสิ่งแล้วนี้มัน รักโลกนะมันไม่ได้แค่เป็นการฟอกเขียวแต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนเอาขยะจริงๆขึ้นมาทำหรือว่าการเปลี่ยนเวสจริงๆขึ้นมาแล้วมันกำลัง ช่วยให้สิ่งแวดล้อมของโลกดีขึ้นด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็ มันไม่ใช่แค่ว่า มีคนเก็บแล้ว คนทิ้งก็ทิ้งอย่างเดียวก็ไม่ใช่ก็ต้องช่วยกันด้วยตั้งแต่ต้นทางด้วยนะคะ
<laughs> ถูกต้อง ครับ
เพราะว่า เราคนตัวเล็กๆจะเก็บกัน ทั้งหมดนี่มันก็คงจะไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะมันอย่างเมื่อวานมีคนพูดว่าเอ๊ะ
ครับ
ขยะทะเลมันเกี่ยวอะไรกับ plant-based อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกเขาว่า
<laughs>
ถ้าเกิดว่าสิ่งแวดล้อมดีทุกอย่างดีเนี่ยอาหารอะไรก็จะดีชีวิตก็จะดีไปด้วย
ครับ อืม อืม ยอดเยี่ยมมากครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยครับ